อุ้ยน้ำผักและผลไม้มีประโยชน์มากมาย อย่างนี้แล้วมีอะไรบ้างคะ พี่ปลาอยากรู้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของน้ำผักและก็ผลไม้ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างล่ะคะ เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สิบน้ำผักผลไม้ดีต่อสุขภาพ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่า สำหรับใครที่รักการดูแลสุขภาพ ต้องการมีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เรามาลองดื่มน้ำนะคะ จากผักผลไม้และสมุนไพร เพื่อช่วยบำรุงสุขภาพกัน และช่วยบรรเทาโรคต่างๆ อีกทั้งยังมีรสชาติที่อร่อย ดื่มแล้วสดชื่น เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของบ้านเรา มาดูกันเลยนะคะว่า สิบน้ำผักและผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพมีอะไรบ้าง หนึ่ง น้ำแตงโม น้ำแตงโมนะคะ เราสามารถดื่มเพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะ เติมความสดชื่นให้แก่ร่างกาย อาการปวดศีรษะเวียนศีรษะ ที่เกิดจากหลายหลายสาเหตุ เช่น เกิดจากความเครียด อากาศร้อนอบอ้าว หรือเกิดจากการที่ร่างกายของเรานี้ขาดน้ำอย่างรุนแรง ลองดื่มน้ำแตงโมเย็นๆนะคะ จะช่วยให้รู้สึกสดชื่นและก็กระปรี้กระเป๋า อีกทั้งยังช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำแตงโม ยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆดังนี้คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ระบบขับถ่าย แตงโม เป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารค่อนข้างสูงค่ะ ทั้งน้ำแล้วก็ไฟเบอร์จากแตงโม จึงมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารของร่างกาย ทำให้ดีต่อระบบการขับถ่ายของร่างกายด้วยนะคะ หนึ่งจุดสอง ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย จากงานวิจัยและการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ พบว่าประโยชน์ของกรดอะมิโน ที่พบในน้ำแตงโมเนี่ย จะมีสารซิทรูลีนและกรดอะมิโน ที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับร่างกาย อันเป็นสารที่ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งโกรทฮอร์โมนค่ะ ช่วยกระตุ้นการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และช่วยควบคุมระบบการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ หนึ่งจุดสาม ช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อภายหลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะ หนึ่งจุดสี่ น้ำแตงโมดีต่อหัวใจมากเลยค่ะ ไลโคปีนในแตงโม มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและความดันโลหิต อีกทั้งไลโคปีน ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการออกซิเดชันของไขมัน ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อหัวใจของเราได้นะคะ หนึ่งจุดห้า ลดการอักเสบต่างๆ โคลีน เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างหนึ่ง ซึ่งพบมากในแตงโม โดยโคลีน มีส่วนช่วยในกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการจดจำ กระบวนการเคลื่อนไหวของร่างกาย เนื่องจากโคลีน เป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่สำคัญ โคลีนยังช่วยลดการดูดซึมไขมันในร่างกายด้วยนะคะ จึงช่วยลดโอกาสเกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อชนิดต่างๆที่เกิดขึ้นจากไขมันเลวในเลือดได้ เห็นไหมคะ น้ำแตงโมมีประโยชน์มากมาย สอง น้ำทับทิม ดีต่อระบบเลือด สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิต ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตต่ำ ไขมันในโลหิตสูง ลองดื่มน้ำทับทิมสิคะ เพราะในน้ำทับทิมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยกำจัดไขมันเลวที่อยู่ในเลือด และน้ำทับทิม ยังสามารถช่วยลดความหนาของผนังหลอดเลือด คาโรติดได้ด้วย ที่จะช่วยลดภาวะการแข็งตัวของหลอดเลือดจากไขมันในเลือดสูงได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ สาม น้ำขิงมะนาว ช่วยระบบการย่อยอาหาร น้ำขิงมะนาวที่มีรสชาติเปรี้ยวอมเผ็ด แต่ให้คุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพมากมาย นอกจากจะช่วยปรับสมดุลทางเดินอาหาร ช่วยในการย่อยอาหาร ขับสารพิษตกค้างในร่างกาย ทำให้ร่างกายเราไม่รู้สึกอึดอัดท้องแล้วนะคะ น้ำมะนาวสดๆ ยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ บำรุงหลอดลม และช่วยเพิ่มความสดชื่นแจ่มใสให้กับร่างกายด้วยค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าทั้งน้ำขิงที่มีประโยชน์มากมายอยู่แล้ว และเมื่อเติมมะนาวเข้าไปด้วย มันจะเป็นน้ำที่มีประโยชน์มากจริงๆเลยนะคะ สี่ น้ำมะพร้าว ชะลอวัย หน้าใส ผิวสวย น้ำมะพร้าวเป็นของดีเลยนะคะ ที่เหมาะสำหรับผู้หญิง เนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก อีกทั้งยังมีคอลลาเจน อิลาสติน และมีไซโตไคน์ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สวยใสเปล่งปลั่ง บำรุงฮอร์โมนร่างกายให้แข็งแรง ช่วยในการชะลอวัย ทำให้ผิวสวยแล้วก็หน้าใสอีกด้วยนะคะ ห้า น้ำฝรั่ง มีวิตามินซีสูงมากดีต่อฟันนะคะ น้ำฝรั่งมีวิตามินซีในปริมาณที่สูงมาก ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ป้องกันอาการหวัด อากาศร้อนๆแบบนี้ล่ะค่ะ หากได้ดื่มน้ำฝรั่งสดๆสักแก้ว อื้อหือ เราจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ หก น้ำใบบัวบก บำรุงสายตา น้ำใบบัวบก เป็นเครื่องดื่มที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้สายตา ในการจ้องคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ หรือว่าเราเล่นเครื่องสมาร์ทโฟน หรือการดูทีวีนานๆค่ะ ถ้าเราได้ดื่มน้ำใบบัวบก ซึ่งมีวิตามินเอสูงมากเลย จะช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี และยังช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียของร่างกายด้วยนะคะ ลองหาน้ำใบบัวบกมาดื่มกัน แต่ที่สำคัญอย่าใส่น้ำตาลมากเกินไปหรือน้ำเชื่อมมากเกินไปนะคะ เพราะความหวานอาจจะทำอันตรายให้กับร่างกายของเราได้ค่ะ เจ็ด น้ำส้มลดคอเลสเตอรอล น้ำส้มก็มีปริมาณวิตามินซีสูงมากเช่นกัน และในน้ำส้มยังมีสารฟลาโวนอยด์ ที่ช่วยลดระดับไขมันร้ายนะคะ แอล ดี แอล และช่วยเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ที่สำคัญนะคะ น้ำส้มมีรสชาติที่อร่อย หาซื้อแล้วก็หาดื่มได้ง่ายนะคะ แปด น้ำลูกเดือยบำรุงกระดูก น้ำลูกเดือย ถือว่าเป็นเครื่องดื่มชั้นเลิศเลยนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้นไข้ ช่วยให้เจริญอาหาร บำรุงเลือดลม สำหรับสตรีหลังคลอด และที่สำคัญมากๆคือมีฟอสฟอรัสสูง ช่วยบำรุงกระดูกได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ ลูกเดือย ยังมีฤทธิ์เป็นยาเย็นค่ะ ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงปอด ตับ ไต ม้าม มีสรรพคุณทางด้านขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้ไข้ แก้ท้องเสีย หล่อลื่นกระเพาะอาหารและลำไส้ แก้ปัญหาทางเดินหายใจ ไขข้อกระดูก บรรเทาอาการเหน็บชา แก้อาการชักกระตุก ลดอาการบวมน้ำ รักษาฝีที่ลำไส้ แก้ร้อนในกระหายน้ำ อีกทั้งยังมีสารคอกซิโนไลท์ ซึ่งมีสรรพคุณในการยับยั้งการเกิดเนื้องอก จึงเชื่อว่า ลูกเดือยมีความสามารถในการลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ และสำหรับผู้หญิงนะคะ ลูกเดือย ยังช่วยแก้อาการตกขาวได้เป็นอย่างดี อีกทั้งกรดอะมิโนต่างๆในลูกเดือย ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของเมลาโทนิน ทำให้หลับสบายมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ พี่ปลาอยากจะแนะนำเลยค่ะ หลายคนนะคะ เขาก็จะดื่มน้ำลูกเดือยค่ะ เพื่อแก้ปัญหานอนไม่หลับด้วยนะคะ เก้า น้ำมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศนี้สารพัดประโยชน์ ซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วนะคะ น้ำมะเขือเทศเนี่ยบางคนบอกว่าอาจจะดื่มยากไปสักนิดนึง แต่ถ้าเราได้ดื่มแล้วก็ประโยชน์มากมายเลยค่ะ แล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพ เพราะในน้ำมะเขือเทศจะมีเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตา ต่อต้านมะเร็ง แล้วก็บำรุงผิวพรรณได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สิบ น้ำบีทรูทดีต่อความจำ สำหรับใครที่มีอาการหลงลืมบ่อย สมาธิสั้น แนะนำให้ดื่มน้ำนี้เลยค่ะ เพราะมีความเข้มข้นของไนเตรตสูง สามารถช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง และลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกาย รวมถึงสมองด้วยนะคะ และที่สำคัญยังช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม และอัลไซเมอร์ได้อีกด้วย เห็นไหมคะ ประโยชน์ของการดื่มน้ำผักและผลไม้รวมทั้งสมุนไพรต่างๆ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยดีต่อสุขภาพมากนะคะ เราลองเลือกมาค่ะ ว่าเราจะดื่มน้ำชนิดไหนกัน ที่หาได้ง่าย ราคาไม่แพง และที่สำคัญนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ เรามาเตรียมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน หาน้ำผักผลไม้สุขภาพมาดื่มกันนะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย